เออเอาละลูกเอาละบ่อย่าดิ้นเออเปลี่ยนเขาให้
เปลี่ยนเพลาให้
ส่วนเขาเอาเสียให้มันได้สวยได้งาม
โอ้ย
เออหยุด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 
อยู่สิ
เนี่ยผูกงัวผูกหยังก็ตามคันเฮาสิบังคับอย่าเอาสูง เอาสูงเขาโดด
อืม
แม่น
คันถ้าของเฮาต่ำปุ๊บนี่ เขามาโดดบ่มี
อืม
คือคันงัว คันหัวยกบ่ได้โดดบ่ได้
โอ้ยมือปีมันหันนะผมกรอกยา
คัน ตีลังกาขวมหัว
<laughs> ข้างเจริญแล้ว
ขวมเลยขาขวมหัวเลย
หยุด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 เออนี่เห็นบ่ไปบ่ได้นะคัน
นี่แหละเนาะขาสิไปบ่ อืม
ไว้ต่ำ เคยเห็นบ่พ่อค้าอันม่วนพ่อค้าดอกหมู่ขนงัวขนควายมือใหม่
อืม
เฮ็ดให้งัวอันโอ้ย ผิดแล้ววันเอาเข้าบ่วินบ่ได้
เป็น
เฮ็ดให้งัวตกรถก็จังซี่คือว่า
บ่ได้ก็บ่เข้าตัว
เอ้าเข้าบ่ได้ก็บ่เข้าจังไดเอาไม้ไปตัว มันออกได้มันเข้าได้เข้าดอกจอดไม้ก็ได้ตัว
มันคือเขาง่ายดูหั่นติ เอิ้น
นี่มันหมดแฮงแล้วก็สิว่าเฮ็ดไม้ได้นะงัวมันไปบ่ได้แล้ว
<laughs>
หยุด
แม่นบ่จะวานไปบ่ได้อยู่น่ะ
มามันเป็นหยังสิไปได้อยู่น่ะ
เก่งแท้เด้
ผูกไว้ดีปานนี้ไหมมาติ
เออมันอันคันมันเขาดิ้นสาวนึงแล้วก็หยุดได้ละงัวบ่คือนั่นเด้ส่วนมากคนตื่นมันนี่ซื้อ
แม่นอยู่
ตื่นว่าเออมันจังซั่นจังซี่
ย่านเล่นแล้ว
คนเดียวเป็นผู้ย่านงัวน่ะงัวมันเหมือนสภาพแล้วเนี่ยเห็นบ่มันไปได้บ่เนี่ย
แม่นคนละย้านงัว
มันต้องเปรียวที่แรกอะน่ะ
ผมเฮ็ดมื้อนั้นแล้วข้างเธอเลยเนาะย่านเลยเนาะเออว่ะผมบ่เฮ็ดเด็กเสียเด้อว่ะ
นั่นล่ะ ยังมาบอก เขาบ่เคยหวงดอกวิชานะเขาไปแสงเขาบอกหมดสำหรับ ผู้เพิ่นรับฟังไว้เพิ่นก็เฮ็ดได้ต่อไป ผูกงัวนี่ไปผูกให้มันสูงหันเวลาบังคับเขาโดด
อืม
ต่างจากม้าเด้อสิบอกให้ คันผู้บ่เคยผูกม้าเนี่ย ผูกม้าผูกยกคอขึ้นไปว่าได้ม้า
ติ
ยืนโซโล
คันผูกต่ำไปติบัดนี้
อืม
ว่าไปผูกต่ำก็ดีดเจ้าเนาะตบเลยล่ะม้าคันก้มหัวบ่ลงนี่เขาดีดบ่ได้
อ๋อแม่นเนาะ
อ๋อ
หมามันต้องก้มหัว
ม้าต้องก้มหัวแล้วดีดจังไปได้งัวนี่คันถ้าหัวเจ้าสูงขนาดเขาโดดแม่สูงซ้ำนั่นน่ะ เคยเห็นบ่งัวโดดลงจากหูล้อ นั่นน่ะคือพวกผูกบ่เป็น
อืม
คันผูกเป็น มันบ่ไปเนี่ยดิ้นบ่แฮงบ่ จังซี่ล่ะ ก็ยังว่าเฮาบ่ย้านว่าตั้งแต่ ขอให้คุณเอาเข้าซองให้หรือว่าผูกคอให้
อืม
ดึงเข้าหลักให้
ส่ำนั้นแหล้วเนาะ
เท่านั้นมันจบแล้ว
เปลี่ยนใหม่บ่นี่สายมัน
แสงความเปลี่ยนเอ้ยของใส่ได้อยู่ไหมคือยังว่าสู่ฟัง
<laughs>
อันนี้เขาเนี่ยก็เอาเก็บไว้ไว้แต่ผูกนั่นผูกนี่ผูกเฮาห่วงเฮาหยังไป
แม่นอยู่ครับ
หรือว่าเฮ็ดสายตรงคอต่อไปได้นะ แก้ผูกแบบเนี่ยแก้สิล้มสิตายให้มันดึงปื๊ดดึงปื๊ดโลด
มานำเจ้าของเก่าเพิ่นแหล้วแต่ว่าเพิ่นผูกจั่งใด
นั่นล่ะยังว่างัวตัวดีตัวงามเป็นหยังมาเฮ็ดขี้ร้ายแท้
<laughs>
เดี๋ยวจะเฝ้าดินเด้อสิผูกนี่ เฮ็บเฮ็บ ใส่มันค่อยเป็นเนาะ มันวิธีจับวิธีบายมันต่างกัน ทุกอย่างอะมาจากประสบการณ์ บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่ในท้องดอกศึกษาเอาเรียนเอา
มัดบ่ให้มัน
คือจังเฮาไปเดินสายไฟกับตัวนี่เฮาก็เฮ็ดบ่เป็น
นั่นล่ะเบิ่งเลาพาเฮ็ดบัดนี้
ตานตานตาน
เฮ็ด สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดก็คืองานฝีมือเจ้าของดีสุด
แล้วละตาน แล้ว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 
จบแล้วไปแก้ละ แก้เสียออก ถึงกระตุกเลยของเขาบ่ได้ยาก เสียไหลด้วยด้วยเลยล่ะ มัดเสียกเกมมันถอดยังเป็นปมเวลาผิดพลาดมา
นั่นนั่นนี่เนี่ย
นี่ เนี่ยขันเกยจังซี่ขันท่ามัดผูกไว้ทางเทิงมันสิเป็นจังได
โอ
เพื่อเยอะแล้ว
้
คือคลองไอ้พาดห้าหัวพังบึม ผูกให้มันต่ำให้หัวดอม ไปบ่ได้ ผูกพยายามให้กระตุกได้เชือก
มันจะทุบได้แล้ว
มา ผ่านครับกดอยู่ที่แดงก็ตัดแล้วล่ะ